นอนในกรง
เสียวฟันนะคะจะเกิดขึ้นร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือกและเมื่ออายุมากขึ้นนะคะปัญหาทั้งสองจะรุนแรงขึ้นจึงควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษที่ชมแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum สูตรใหม่ช่วยดูแลเหงือกของฟ้าได้ในหลายด้วยเทคโนโลยีไมโครโฟมที่จะช่วยทำความสะอาดได้ลึกถึงร่องเหงือกช่วยลดความเสียวฟันและดูแลเหงือกได้ดียิ่งขึ้นเห็นผลได้ใน2 สัปดาห์ ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ Sensodyne Sensitivity and Gum
มาแล้วครับพี่น้อง All New มิตซูบิชิไทรทันตัวเตี้ยใหม่หมดหัวจรดเรื่องใหม่ กินน้ำมันนิดเดียวเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New มิตซูบิชิไทรทัน
ชมแนะนำใหม่ Enfagrow A+ C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจและแนะนำใหม่ Enfagrow A+ C Bio นมที่แม่อย่างชมมั่นใจ ปัญหาจุกที่ใช้ช่องปากจัดการก่อนบานปลายด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
ยางโตและไฟสโตลด 10% ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ที่ คุ้มครบไวอุ่นได้อีคอฟฟิศยางเสียหายคอฟฟิศเปลี่ยนให้ฟรี
เป็นไงพ่อ
นาน1 ปีถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ที่
เป็นไงบ้าง
เยอะ
ทุกวันของฟ้าเริ่มด้วย Salt and Herb 1 นาทีช่วยลดแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นปากพิสูจน์ได้จริง ใช้แล้วติดฟ้าไม่เปลี่ยน
ไม่เป็นไร
ดีขึ้นหรือยัง ยัง ยายังไม่ออกฤทธิ์
สนับสนุนโดย นมดัชมิล
ยังปวดหัวอยู่เหรอนะ
เริ่มจะปวด เริ่มจะปวดกินยาไปเม็ดหนึ่งพารา
สวัสดีครับ มาร่วมมาโรงเรียนจังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนไอเดียบรรเจิดใช้ขี้วัวทำอาหาร ที่โรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูลตำบลตะหาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ ที่นี่ผลิตซึ่งแก๊สหุงต้มมาทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนแต่ผลิตแก๊สใช้เอง
พรุ่งนี้ไปหาหมอไหมล่ะคุณตา
เป็นการผลิตแก๊สจากขี้วัว ซึ่งเป็นวัวที่เลี้ยงในบริเวณโรงเรียนเนื่องจากโรงเรียนเปิดสอนวิชาเลี้ยงวัวจึงต่อยอดด้วยการผลิตแก๊สจากขี้วัว
เดี๋ยวฟังเอา
พรุ่งนี้
เป็นแก๊สชีวภาพ
ฟังเอา
ไปไหมจ๊ะ
ตาจะดูข่าวนอกลู่ <laughs> จะดูข่าวนอกลู่
คุณครูธนพลคำชัยภู ครูประจำกลุ่มวิชาผลิตแก๊สจากขี้วัวบอกว่า ให้นักเรียนที่มีความสนใจการผลิตแก๊สจากมูลวัว มีหน้าที่คัดเลือกมูลวัวที่มีความเหมาะสม จากนั้นจะตักมูลวัวมาใส่ในบ่อ และเทน้ำใส่ลงไปแบบนี้เพื่อให้มูลวัวละลาย
ทำไมล่ะ
จากนั้นมูลวัวที่ละลายจะไหลลงไปรวมกันในบ่อ
ฮะ
ทำไมล่ะ
นำผ้าใบพลาสติกมาปิดไว้
ฮะ
เอาน้องลูกทำไม
ทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนก็จะเกิดแก๊สสามารถนำไปใช้หุงต้มอาหารได้เลย
เด็ก
เมื่อนักเรียนที่ได้รับมอบหมายพบว่าใบพลาสติกเริ่มยุบตัวลงแปลว่าแก๊สในบ่อใกล้หมดนักเรียนก็จะนำขี้วัวมาละลายน้ำ
ทำปุ๋ยคอก เด็กมันทำปุ๋ย
ใส่ลงไปในบ่อ
อ้าวพ่อแม่หันไปดูเหรอ
ระหว่างนี้เหรอ
ดูครับ
มองไม่เห็น
รถตักมูลวัว
อืม
ละลายขี้วัวเพื่อทำแก๊สชีวภาพจากมูลวัวอย่าง
หยอดน้ำตาเทียมไหม
อืม
ตั้งใจ
หยอดน้ำตาเทียมไหม
ไม่มีใครมีท่าทีรังเกียจเลย
อืม
จากบ่อ
น้ำเต้าหู้กินปะ
เข้ามาห้องครัวแม่ครัวสามารถละลายและแก๊สทำ
เออโอเค
ไปเก็บเหรอ
อาหารเป็นแก๊สปกติ
อืม
ไม่กินแล้วเหรอ
โอเคนะ
จ้ะโอเค
คุณชายธีรพงษ์แก้วขาว
สวัสดีค่ะ
เรียนชั้นป .6 หัวหน้ากลุ่มแก๊สธรรมชาติจากขี้วัวบอกว่า รู้สึกเป็นเกียรติ
เดี๋ยวจะหยอดน้ำตาเทียมให้คุณตานะคะ
และมีความสุข และสนุกกับวิชาผลิตแก๊สจากขี้วัว เพื่อนหนึ่งใหม่ที่มีความสนใจในกลุ่มเดียวกัน และภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกันในการลดภาวะป่าให้ประชาชน
การที่เราทำแก๊สอย่างนี้เพราะว่า เราต้องไปเก็บขี้วัวแกลบวัว แล้วไปหมักไว้รอในบ่อ แล้วก็จะได้ดินและทำอาหาร เกลือ
สนุกไหม เออไม่เบื่อ
ก็
เกลียดไหม
แหงนแหงนเยอะๆหลับตา
พ่อเขียด
อย่าเพิ่งเอาคางลงนะเอียงซ้ายเอียงขวาลืมตาแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวา
ไทยทำตามดูปลูกจากงาน
เอียงมา เอียงมาทางฝั่ง